ประกัน3บวกแพงกว่าทำประกันชั้น3ธรรมดาติดรถไว้ก็คงจะพอแล้วมั้ง หลายคนอยากได้เบี้ยถูก และคิดว่าตัวเองขับรถดีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ทำชั้น3ติดรถไว้ก็พอแล้ว แต่ลืมคิดไปว่าอุบัติเหตุรถชนกันไม่ได้เกิดจากเราเสมอไปนะคะ ข้อดีของการมีประกันชั้น3บวกก็คือ กรณีที่ไปชนกับรถ จะซ่อมรถให้เราทุกกรณี ไม่ว่าเราจะผิดหรือถูกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราขับรถอยู่ในทางดีๆ มีรถที่ไหนก็ไม่รู้ขับมาชนท้ายรถเราอย่างจัง รถเราพังเสียหาย แถมโชคร้าย รถคันที่ขับมาชน เป็นวัยรุ่นที่ขับรถไม่มีประกันค่ะ และไม่มีเงินจ่ายด้วย คุยกันก็ไม่รู้เรื่อง กว่าจะจบได้ก็ปวดหัวมากค่ะ แต่ถ้าทำประกัน3บวกไว้ แค่โทรหาประกัน ประกันก็จะออกใบเคลมซ่อมรถให้กับเรานะคะ แล้วไปไล่เบี้ยเอาผิดกับคู่กรณีเองค่ะ แต่ถ้าทำเป็นประกันชั้น3ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูก โทรหาประกัน ประกันก็ไม่สามารถมาไล่เบี้ยกับคู่กรณีได้ เพราะชั้น3ไม่ซ่อมรถเราทุกกรณีนะคะ ซึ่งประกัน3บวกป้ายต่างจังหวัดเบี้ยเพียง 4,790 บาทเท่านั้น ถ้าใครอยากลดภาระเวลาที่เกิดเหตุทำ3บวกไว้ดีกว่านะคะครูพี่เอปริษาทีมดรอาจารย์แดงค่ะ